อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคสองสมุทัยอริยสัจเรื่องรายละเอียด ที่ควรศึกษาเกี่ยวกับอาสวะ ภิกษุทั้งหลายที่เรากล่าวว่าอาสวะ นิทานสัมภวะแห่งอาสวะ เวมัตตตาแห่งอาสวะ วิบากแห่งอาสวะ นิโรธแห่งอาสวะ ปฏิปทาให้ถึงซึ่งนิโรธ แห่งอาสวะ เป็นสิ่งที่ควรรู้แจ้งนั้นเรากล่าวหมายถึงอาสวะไหนกันเล่า ภิกษุทั้งหลายอาสวะสามอย่างเหล่านี้มีอยู่คือ กามาสวะ ภวาสวะอวิชชาสวะ ภิกษุทั้งหลาย นิทานสัมภวะคือเหตุเป็นแดนเกิดแห่งอาสวะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย อวิชชาเป็นนิทานสัมภวะแห่งอาสวะ ภิกษุทั้งหลายเวมัตตา ความมีประมาณต่างๆแห่งอาสวะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายอาสวะนำไปสู่นรกก็มีอาสวะนำไปสู่กำเนิดเดรัจฉานก็มี อาสวะนำไปสู่เปรตวิสัยก็มี อาสวะนำไปสู่มนุษยโลกก็มี อาสวะนำไปสู่เทวโลกก็มี ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่า เวมัตตาแห่งอาสวะ ภิกษุทั้งหลายวิบากแห่งอาสวะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคล ถึงซึ่งอวิชชาแล้ว เขากระทำอัตภาพอันเกิดจากอวิชชานั้นๆให้เกิดขึ้น เป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าวิบากแห่งอาสวะ ภิกษุทั้งหลาย นิโรธความดับแห่งอาสวะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายความดับแห่งอาสวะย่อมมีเพราะความดับแห่งอวิชชา อริยอัฏฐังคิกมรรค นี้นั่นแลเป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งนิโรธแห่งอาสวะ ปฏิปทานั้นได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายในการใดแลอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งอาสวะอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งนิทานสัมภวะแห่งอาสวะอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งเวมัตตาแห่งอาสวะอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งอาสวะอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งนิโรธแห่งอาสวะอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งปฏิปทาให้ถึงซึ่งนิโรธแห่งอาสวะอย่างนี้ ในการนั้นอริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ อันเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสว่าเป็นนิโรธแห่งอาสวะ อาสวะ เรียกอาสวะอนุสัยอาสวะนะ กิเลสที่ตามนอนเนื่อง ในสันดานเรา อันนี้คือพระเจ้าก็มาแยกนะก็เรียกว่าวิภาคการจำแนกแจก อาสวะ คือคำว่าอาสวะคืออะไรนะนิทานสัมภวะนะเหตุเป็นแดนเกิดอาสวะ เวมัตตา ก็คือความมีประมาณต่างๆนะ แห่งอาสวะเหมือนเรื่องกรรม วิปากวิบากะวิปากะวิบากวิบากแห่งอาสวะนะคือผล ของการที่เกิดอาสวะมีอาสวะจะมีผลอย่างไร ได้รับผลอย่างไร แล้วนิโรธความดับแห่งอาสวะดับได้ด้วยอย่างไร ปฏิปทาให้ถึงซึ่ง ความดับ อาสวะนะ คืออะไรอย่างนี้ ผมก็แจกแจงนะ อาสวะสามอย่างเหล่านี้มีอยู่นะก็อาสวะนะก็มีสามอย่างกามาสวะ อาสวะคือกามภวาสวะอาสวะคือภพอวิชชาสวะอาสวะคืออวิชชานะ กิเลส สกามนะ หรือ อาสวะคือกาม อาสวะคือภพนะความ ต้องการความยึดมั่นหรือการที่ยินดีในภพ อาสวะคืออวิชชาอวิชชานี่เป็น กิเลสตัวใหญ่ ตัวสำคัญที่ทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย นิทานสัมภวะเหตุเป็นแดนเกิดอะไรคือเป็นเหตุ อะไรคือ เหตุเป็นแดนเกิดของอาสวะ อวิชชานั่นเอง อวิชชาเป็นนิทานสัมภวะแห่งอาสวะ เพราะมีอวิชชานี่แหละ นะ เราจึงมีอาสวะ พอเรากำจัดอวิชชาได้มีวิชชาอาสวะ ก็ ดับนะ ก็คือกำจัดอาสวะได้ เวลาเรากำจัดกิเลสได้ มีปัญญาเจาะแทงกิเลสได้ กำจัดอาสวะได้ ตราบใดที่ยังมีอวิชชาอยู่ก็ยังมีอาสวะกิเลสกลุ่มรุมจิตอยู่ตราบนั้น วิมัตตาความมีประมาณต่างๆแห่งอาสวะเป็นอย่างไร ก็คือว่า ตรัสบอกว่าอาสวะที่นำไปสู่นรกก็มีนะ ตราบใดที่สัตว์ยังมีอาสวะอยู่เนี่ย อาสวะบางอย่าง นำไปสู่นรกนะ ก็คือการ กิเลสที่ทำให้เป็นเหตุ นะนำไปสู่นรก อาสวะนำไปสู่กำเนิดเดรัจฉานก็มี อาสวะนำไปสู่เปรตวิสัยก็มี อาสวะนำไปสู่มนุษยโลกก็มี ก็คือ เหมือนกรรมเหมือนสิ่งที่ กระทำ อาสวะอันเป็นส่วนแห่งบุญก็มีนะ ก็นำไปสู่มนุษยโลกนะอาสวะนำไปสู่เทวโลกก็มีนี่ ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าเวมัตตาแห่งอาสวะ วิบากแห่งอาสวะนะผลของการมีอาสวะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลถึงซึ่งอวิชชาแล้วนะพอถึงซึ่งอวิชชานะก็เป็นเหตุให้เกิดอาสวะใช่ไหม ก็ เขากระทำอัตภาพอันเกิดจากอวิชชานั้นๆให้เกิดขึ้น นี่ เป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดี ส่วนแห่งอบุญก็ดี นี้เรียกว่าวิบากแห่งอาสวะ พอมีอาสวะ ถึงซึ่งอวิชชา ก็กระทำอัตภาพอันเกิดจากอวิชชานั้นๆ เพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาผูกก็เลยทำกรรมทำอะไรต่างๆ เป็นอัตภาพส่วนแห่งบุญก็ดี อบุญก็ดี นี่ก็เรียกว่าวิบากแห่งอาสวะ <coughs> นิโรธความดับอย่างไรก็คือว่า ความดับอาสวะย่อมมีเพราะความดับแห่งอวิชชาก็คือถ้าดับอวิชชาได้ อาสวะก็ดับเพราะว่าอวิชชาเป็นเหตุ ให้เกิดอาสวะนั่นเอง ที่เรามีกิเลสอยู่เพราะว่า เรา ยังมีอวิชชาอยู่ ก็ กระทำทางกายวาจาใจ ด้วยความมืดบอดด้วยอวิชชา มันก็นำเราไปสู่ภพภูมิต่างๆทำให้ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่แม้ไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาก็ยังมีชาติชรามรณะเหมือนกัน เพราะนั้น ความดับแห่งอาสวะมีก็เพราะความดับแห่งอวิชชา อะไรเป็นสิ่งที่จะทำให้อาสวะดับอริยอัฏฐังคิกมรรคนี่นั่นเองนะ เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับแห่งอาสวะก็คือมรรคแปด สมาธิฐิเป็นต้น นี่พระเจ้าบอกว่าในการใดที่อริยสาวกรู้ชัด อาสวะอย่างนี้รู้ชัดว่าอาสวะคืออะไร นิทานสภาวะแห่งอาสวะ เป็นยังไง เปมาตตาเป็นอย่างนี้ วิบากแห่งอาสวะเป็นอย่างนี้นิโรธแห่งอาสวะเป็นอย่างนี้ รู้ชัดปฏิปทาให้ถึงซึ่งนิโรธอาสวะอย่างนี้ พอรู้ได้นะแยกแยะ ได้ทุกข้ออย่างนี้ ย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ อันเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส ว่าเป็น นิโรธแห่งอาสวะ เป็นความดับแห่งอาสวะ นี่ คำว่าอาสวะคำว่ากิเลสคำว่าการแยกแยะต่างๆเหล่านี้ถามว่ามีใครในโลกนี้รู้แจ้งเอามาแจกแจงแก่เราได้บ้าง ไม่มีนอกจากตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น นอกนั้นไม่มีใคร ศาสดาเหล่าอื่นก็ไม่ได้ตรัสรู้อริยสัจนี่ก็จะ มังงุมมังอาราเลย บัญญัติไปต่างๆนานาตามความเชื่อตามความคิดตัวเอง ด้วย อำนาจแห่งอวิชชา ยังมีอาสวะ นั่นนะ ละเอียดนะเรื่องของ เหตุเกิดทุกข์ เหตุให้อาสวะเจริญและไม่เจริญ ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลสองจำพวก บุคคลสองจำพวกเหล่าไหนเล่า สองจำพวกคือบุคคลผู้ขยะแขยงต่อสิ่งที่ไม่ควร ขยะแขยง บุคคลผู้ไม่ขยะแขยงต่อสิ่งที่ควรขยะแขยง ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลสองจำพวก บุคคลสองจำพวกเหล่าไหนเล่า สองจำพวกคือบุคคลผู้สำคัญว่าควร ในสิ่งที่ไม่ควร บุคคลผู้สำคัญว่าไม่ควรในสิ่งที่ควร ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลสองจำพวก <coughs> บุคคลสองจำพวกเหล่าไหนเล่าสองจำพวกคือบุคคลผู้สำคัญว่าอาบัติ ในสิ่งที่ไม่ใช่อาบัติ บุคคลผู้สำคัญว่าไม่ใช่อาบัติในสิ่งที่เป็นอาบัติ ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลสองจำพวก บุคคลสองจำพวกเหล่าไหนเล่าสองจำพวกคือ บุคคลผู้สำคัญว่าธรรมในสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม สำคัญว่าธรรมธรรมะนะในสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะ บุคคลผู้สำคัญว่าไม่ใช่ธรรมะในสิ่งที่เป็นธรรมะ ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลสองจำพวก บุคคลสองจำพวกเหล่าไหนเล่าสองจำพวกคือบุคคลผู้สำคัญว่า วินัยในสิ่งที่ไม่ใช่วินัย บุคคลผู้สำคัญว่าไม่ใช่วินัยในสิ่งที่เป็นวินัย ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลสองจำพวกสองจำพวกเหล่านี้แล ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมไม่เจริญแก่บุคคลสองจำพวกบุคคลสองจำพวกเหล่าไหนเล่าสองจำพวกคือ บุคคลผู้ไม่ขยะแขยงต่อสิ่งที่ไม่ควรขยะแขยง บุคคลผู้ขยะแขยงสิ่งที่ควรขยะแขยง ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมไม่เจริญแก่บุคคลสองจำพวกบุคคลสองจำพวกเหล่าไหนเล่าสองจำพวกคือบุคคลผู้สำคัญว่าไม่ควรในสิ่งที่ไม่ควร บุคคลผู้สำคัญว่าควรในสิ่งที่ควร ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมไม่เจริญแก่บุคคลสองจำพวก บุคคลสองจำพวกเหล่าไหนเล่า สองจำพวกคือ บุคคลผู้สำคัญว่าไม่ใช่อาบัติในสิ่งที่ไม่ใช่อาบัติ บุคคลผู้สำคัญว่าอาบัติในสิ่งที่เป็นอาบัติ ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมไม่เจริญแก่บุคคลสองจำพวก บุคคลสองจำพวกเหล่าไหนเล่าสองจำพวกคือ บุคคลผู้สำคัญว่าไม่ใช่ธรรมในสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม บุคคลผู้สำคัญว่าธรรมในสิ่งที่เป็นธรรม ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมจะไม่เจริญแก่บุคคลสองจำพวก บุคคลสองจำพวกเหล่าไหนเล่าสองจำพวกคือบุคคลผู้สำคัญว่าไม่ใช่วินัยในสิ่งที่ไม่ใช่วินัย บุคคลผู้สำคัญว่าวินัยในสิ่งที่เป็นวินัย ภิกษุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายย่อมไม่เจริญแก่บุคคลสองจำพวก สองจำพวกเหล่านี้แล นี่คือเหตุอาสวะเจริญและไม่เจริญ อย่างละสองอย่างละสอง ก็คือ เจริญแก่บุคคลที่ ขยะแขยงสิ่งที่ไม่ควรขยะแขยงนะ ไม่ขยะแขยงสิ่งที่ควรขยะแขยงนะ คือสิ่งที่ควร และรังเกียจละอาหรืออย่างหนึ่งก็คือ หิริโอตตัปปะนี่แหละนะ มีหิริโอตตัปปะมีความ ละอายเกรงกลัวต่อบาปอย่างเงี้ย สิ่งที่ ควรละอายควรขยะแขยงแต่กลับไม่ขยะแขยงนะ สิ่งที่ควรขยะแขยง นะ กลับไม่ขยะแขยง สิ่งที่ไม่น่าขยะแขยงกลับไปขยะแขยงอย่างเงี้ย ไม่เป็นผู้ที่ เรียกว่า เพราะไม่รู้จริง ไม่รู้อะไรควรขยะแขยงอะไรไม่ควร บุคคลที่สำคัญว่าควรในสิ่งที่ไม่ควร ไม่ควรในสิ่งที่ควรอย่างเงี้ย สำคัญว่าอาบัติในสิ่งไม่ใช่อาบัติสำคัญว่าไม่ใช่อาบัติในสิ่งที่เป็นอาบัติอย่างพระภิกษุเนี่ยสิ่งที่เป็นอาบัติ กลับบอกว่าไม่ใช่อาบัติสิ่งที่ไม่ใช่อาบัติกลับบอกว่าเป็นอาบัติอย่างเงี้ยก็จึงถกเถียงกันเนี่ยนะ สำคัญสิ่ง ว่าธรรมในสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมสิ่งที่เป็นธรรมบอกว่าไม่เป็นธรรมสิ่งที่ไม่เป็นธรรมบอกว่าเป็นธรรมอย่างนี้ หรือสำคัญว่า สิ่งนี้เป็นวินัย ทั้งที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่วินัยหรือไม่ใช่วินัยกลับบอกว่าเป็นวินัย เนี่ย นี่เป็นเหตุให้อาสวะทั้งหลายเจริญ นะ เพราะว่าไม่รู้จริง เห็นดำเป็นขาวเห็นขาวเป็นดำ แต่ถ้าคนใดที่ ไม่ขยะแขยงต่อสิ่งที่ไม่ควรขยะแขยงขยะแขยงสิ่งที่ควรขยะแขยง สำคัญว่าไม่ควรในสิ่งที่ไม่ควรสำคัญว่าควรในสิ่งที่ควร สำคัญว่าไม่ใช่อาบัติในสิ่งไม่ใช่อาบัติสำคัญว่าอาบัติในสิ่งที่เป็นอาบัตินะ สำคัญว่าไม่ใช่ธรรมในสิ่งไม่ใช่ธรรมสำคัญว่าธรรมในสิ่งที่เป็นธรรม สำคัญว่าไม่ใช่วินัยในสิ่งที่ไม่ใช่วินัย สำคัญว่า วินัยในสิ่งที่เป็นวินัย นี่อาสวะทั้งหลายก็ย่อมไม่เจริญแก่บุคคลเหล่านี้นะ เรื่องเหตุให้ไม่ปรินิพพานในปัจจุบัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันนี้ อันนี้จอมเทพมาถามพระพุทธเจ้านะ ตรัสบอกว่าท่านผู้เป็นจอมเทพ รูปทั้งหลายที่จะพึง รู้ได้ด้วยจักษุมีอยู่ เป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นลักษณะ น่ารักเป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าว่าภิกษุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งรูปนั้นแล้วไซ เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่กับรูปนั้น วิญญาณนั้นเป็นวิญญาณอันตัณหาในอารมณ์คือรูปอาศัยแล้ว วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ท่านผู้เป็นจอมเทพ ภิกษุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน นี่ในกรณีแห่งรูปนะ กลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ก็เหมือนกัน ถ้าภิกษุเนี่ย เข้าไปมีความพอใจนะเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ ก็ชื่อว่า วิญญาณนะ ไปตั้งอาศัยอยู่ใน สิ่งนั้น วิญญาณนั้นเป็นวิญญาณอันตัณหาในอารมณ์คือรูปเป็นต้นเนี่ย อาศัยแล้ว วิญญาณนั้นจึงเป็นอุปาทานนะ เพราะฉะนั้น เมื่อมีอุปาทานยึดมั่นใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้นนะ ก็ยังยึดมั่นถือมั่นใน อะไรในกาม ในกาม ก็ปรินิพพานไม่ได้นะ ง่ายๆท่านผู้เป็นจอมเทพนี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรมปรินิพพานในปัจจุบันชีวิตปัจจุบันชาตินี้ไม่ได้ นี่ก็คือ เหตุปัจจัยที่ทำให้ไม่ปรินิพพาน นี่แค่นี้แหละ มัน ก็ การปรินิพพานคือการดับรอบ การดับรอบคืออะไร ดับรอบอะไร ดับรอบ ซึ่งอาสวะกิเลส ดับรอบซึ่งการ ที่จะเวียนว่ายตายเกิดนะ ถ้าใครยังปรารถนาการเกิดอยู่ก็คือปรารถนาความทุกข์เลย อยากเกิดอีกก็อยาก ก็ ชื่อว่ามีทุกข์นะ กำลังปรารถนาความทุกข์